สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Step News นั่นเอง วันนี้เรามาถึงข่าวสารใหม่ๆนะคุณผู้ชมวันนี้เป็นเรื่องของ vivo นั่นเอง หลายๆ ครั้งเรามาอาจจะไม่ค่อยได้นำเสนอข่าวของ vivo เท่าไหร่แต่ปีนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนสำหรับปีนี้เนี่ย vivo มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแรกเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งเขาจะเปิดตัวมือถือเนี่ยครั้งแรกเนี่ยในวันที่ 24 มกราคมนี้นั่นเองในตัวของ vivo Apex 2019 เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งเราก็ไม่ได้มีสเปคอะไรมากมายนักเห็นเขาว่ามันน่าจะกล้องเด้งได้เหมือนตัวเก่าๆนั่นแหละแต่ว่าปีนี้มีความเปลี่ยนแปลงที่พิเศษอย่างแรกคุณต้องรู้ก่อน นั่นก็คือ vivo เนี่ยเขามีการเปลี่ยนสีของโลโก้คุณผู้ชม แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ใหม่ด้วยออกแบบใหม่และจะเดบิวต์ครั้งแรกที่ประเทศจีนแน่นอนนะในวันที่ 24 มกราคมนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา เว็บนี่คือรูปที่เปลี่ยนไปคุณผู้ชมนี่คือ before after เลยนะ เปิดมาเนี่ยโอ้โห อะไร นอกจากเปลี่ยนสีแล้วมีอะไรอีก ถ้าดูดีๆนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าคำว่า vivo เนี่ยนะ ตัวหนังสือเนี่ยจะบางลงนิดนึงนิดนึง และความห่างคุณผู้ชมจะเยอะขึ้น สังเกตตัว V กับตัว I ไหมตัว after เนี่ยมันจะห่างออกแบบเยอะกว่าตัวแรกพอสมควรฐานะของสีเนี่ยเปลี่ยนแน่นอนจากสีฟ้าที่แบบเป็นน้ำทะเลที่เราเคยรู้จักกันจริงๆเราชอบสีนี้นะ เปลี่ยนเป็นสีใหม่ทางด้านขวาเราก็มันก็แปลกๆเหมือนกันสีนี้จริงๆเราแอบชอบอันเก่ามากกว่าเขาจะด่าเราไหมอ่ะมันอาจจะดูแตกต่างจากเดิมนิดหน่อยแต่ถ้าเอาบอกดีๆฟอนต์ก็เปลี่ยนเหมือนกันเขาบอกว่าฟอนต์ของตัวใหม่เนี่ยมันจะดูเหลี่ยมขึ้นนิดนึงคือถ้าดูจากตัว V จะเห็นเลยว่าตัวหางตัว V เนี่ยตัวเก่ามันจะกลมๆส่วนตัวใหม่มันจะตัดให้ออกเหลี่ยมๆนิดนึงเปลี่ยนนิดนึงด้วยตรงนี้อาจจะไม่รู้ไปดูรูปที่2กันเลยดีกว่าเพิ่มรูปที่2คุณผู้ชมดูอะไรแตกต่างตัว X ตัว AI ตัว 5G คือฟอนต์มันแบบเปลี่ยนไปเหมือนกันนะจริงๆเราก็ยังชอบตัวเก่ามากกว่าขอโทษ vivo ด้วยมาดูรูปต่อมานี่เขาบอกว่าถ้าเปิดว่าดูตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยจะเห็นภาพมากขึ้นระหว่างตัวใหม่กับตัวเก่าอ่ะดูพรึบทางซ้ายเนี่ยที่คุณเห็นตัว AA เนี่ย AA ทางซ้ายเนี่ยเป็นตัวใหม่นะเท่าที่ดูอ่านมาเนี่ยทางขวาเนี่ยเป็นตัวเก่าจะเห็นว่าตัวเก่าจะมีความโค้งมนกลมๆตัวใหม่จะออกเหลี่ยมๆนิดนึงโอ้โหอันนี้ก็แอบเปลี่ยนไปเหมือนกันก็ยังรู้สึกว่างงๆนิดนึงเหมือนกันว่าเปลี่ยนแล้วมันยังไงหรอแต่จะชอบสีเก่ามากกว่าแต่ว่าสีใหม่ก็ไม่เป็นไรถ้า vivo จะเปิดตัวสีนี้ก็ไม่เป็นไรเขาบอกว่า vivo Apex 2019 เนี่ยจะเปิดตัวในวันที่ 24 มกราคมนี้และจะเป็นโทรศัพท์รุ่นแรกด้วยที่จะมีโลโก้ใหม่สีใหม่แปะอยู่ที่กล่องของ vivo Apex 2019 ก็เป็นกำลังใจให้อนุคอมเมนต์นิดนึงก็มีบางคนก็บอกว่าบางคนก็บอกผมชอบนะดูดีขึ้นบางคนก็บอกว่าโอ้ผมตื่นเต้นดีเหมือนกันนะหรือบางคนก็บอกว่าผมว่าอันเก่ามันดูดีกว่านะก็มีหลากหลายกันนะว่าความเห็นจะเป็นอย่างไรแล้วคุณล่ะชอบอันเก่าหรืออันใหม่มากกว่ากันคอมเมนต์บอกนะดูข้างล่างนิดนึงก็แล้วกันวันนี้ไปแล้วคุณผู้ชมข่าวสั้นๆไม่มีอะไรแค่เปลี่ยนสีโลโก้แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นิดหน่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าหากชอบคลิปของเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย